ตอนที่ห้า เขาสัญญาว่าจะมาหาเธอที่โรงพยาบาลทุกวัน เขาก็ทำตามที่บอก ไม่ใช่แค่ตอนเย็น หลังจากสิ้นสุดหน้าที่การงานที่มหาวิทยาลัย แต่เขามานอนเฝ้าเธอที่โรงพยาบาลทั้งคืน ตื่นเช้า ดูแลให้เธอกินข้าวกินยาเรียบร้อย ถึงได้อาบน้ำแต่งตัวไปมหาวิทยาลัย ก่อนจะกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ในช่วงพักตอนกลางวัน เพื่อมากินข้าวกับเธอ จะว่ามากินข้าวกับเธอก็ไม่เชิงเสียทีเดียว เพราะเธอยังกินอะไรไม่ได้ แรกๆเขาก็บังคับ แต่พอเห็นว่าเธอไม่น่าจะกินรอด เพราะกินอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาหมด เขาก็สงสาร ทนดูไม่ได้เอง เลยเลิกล้มความตั้งใจ ถ้าพอจะกินอะไรได้ก็กินนะ ไม่ต้องรอจนถึงมื้ออาหาร หรือถ้านึกอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษ ก็โทรบอกพี่ได้ตลอดเลย เดี๋ยวพี่ซื้อมาให้ ก่อนจะออกไปจากห้องในตอนเช้า เขาบอกกับเธอแบบนี้ทุกวัน หลังเอาโทรศัพท์จากที่บ้านมาให้เธอในวันรุ่งขึ้น ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเธอ เขาก็ได้คุยกับหมอแล้ว เพราะทราบว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ และฮอร์โมนของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ เขาก็พยายามที่จะเอาใจใส่เธอมากขึ้น ทั้งโทรหาและส่งข้อความมาถามไถ่อาการแทบจะทุกชั่วโมง พอตกกลางคืน เห็นว่าเธอนอนไม่หลับ เขาก็วางงานในมือ ลุกจากโซฟามากล่อมเธอนอน บางคืนเธอหลับไปก่อน บางคืนคนกล่อมเธอนอนชิงหลับไปก่อนก็มี นั่นทำให้เธอรู้ว่าเขาเหนื่อยไม่น้อยกับหน้าที่และความรับผิดชอบที่แบกอยู่ ทั้งงานที่มหาวิทยาลัยและภาระหนักอย่างเธอ แต่เมื่อคืน เขากับเธอหลับไปพร้อมๆกัน บนเตียงคนไข้ มันเป็นเรื่องน่าอายที่จะยอมรับว่าเธอหลับได้ง่าย และหลับสนิทจนถึงเช้า เมื่อมีเขาคอยโอบกอดพานอน ที่สำคัญ เธออยากอยู่ในอ้อมกอดของเขา พอๆกับไม่อยากให้ตัวเองเคยชินกับการมีเขาคอยปลอบ คอยโอ และคอยกอดกล่อมนอน สี่ทุ่มกว่าแล้ว ทำไมคืนนี้เขายังไม่มา หญิงสาวทอดสายตาไปยังประตูทางเข้า ช่วงนี้การหลับนอนเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเธอ พอๆกับอาการแพ้ท้อง แล้วตอนนี้เธอก็ยังตาแข็งค้างหลับไม่ลง เขาอาจจะมีงานก็ได้ มันตาปลอบตัวเอง นอนได้แล้วตาหวาน เขาไม่มาแล้ว พอบอกกับตัวเองแบบนั้น ร่างกายก็เหมือนจะมีปฏิกิริยาต้าน นำอาการวิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนมาซ้ำเติมโดยไม่ส่งสัญญาณบอกกล่าว ให้เตรียมตัวเตรียมใจล่วงหน้า ร่างแบบบางเพราะรับประทานอาหารไม่ค่อยได้ตั้งแต่มีอาการแพ้ท้องยันตัวลุกขึ้นจากที่นอน มองหาถังขยะที่เคยวางอยู่บนพื้นทันที แต่ครั้งนี้เธอไม่เห็นมันวางอยู่ที่เดิม หญิงสาวไม่เสียเวลาตั้งคำถามกับตัวเองว่าถังขยะย้ายที่ไปอยู่ไหน หรือใครหยิบไป พอหย่อนขาลงจากเตียงก็พยายามทรงตัวให้มั่นคงก้าวตรงไปยังห้องน้ำทันที ซึ่งเป็นเวลาไล่เลี่ยกับการมาถึงของตูน เสียงคนอาเจียนทำให้ตูนรีบวางข้าวของในมือแล้วพุ่งตรงไปที่ห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ภาพมันตาโกงคออาเจียนเป็นอะไรที่คุ้นตาเขามาหลายวันแล้วแต่ทุกครั้งที่เห็น เขาไม่เคยทำใจได้สักที ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งต้องทรมานแบบนี้เพื่อคนอื่น มันเป็นคำถามที่เขาเองก็รู้คำตอบดี ตูนเดินเข้าไปหาคนยืนเกาะขอบอ่าง ยกมือขึ้นลูบแผ่นหลังโค้งโก่งของคนที่กำลังก้มหน้าก้มตาอาเจียน ในอ่างไม่มีเศษอาหารมีเพียงน้ำลายเหนียวๆกับน้ำที่เธอเปิดช้าล้าง นั่นบอกว่าในกระเพาะของเธอไม่มีอาหารเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา ถ้าเวียนหัวแทนเธอได้ ถ้าอาเจียนแทนเธอได้ ถ้าเป็นทุกอย่างที่เธอกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้แทนเธอได้ เขาไม่ลังเลที่จะเป็นแทนเธอเลย ดีขึ้นไหม มันตาพยักหน้าแต่ยังไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองเขา เธอเห็นตั้งแต่เขาก้าวขาเข้ามาในห้องน้ำแล้วแต่ตอนนั้นเธอยังโก่งคออาเจียนอยู่ เขามาหาเธอจริงๆเธอไม่ได้ฝันหรือตาฝาด หญิงสาวเปิดน้ำล้างหน้า หลังจากอาการคลื่นไส้เริ่มทุเลาเบาบาง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาหาเขา นั่นทำให้เธอเห็นว่าในมือของเขามีผ้าขนหนูผืนเล็กอยู่แล้ว ตูนใช้ผ้าซับน้ำจากใบหน้าขาวซีดอย่างเบามือ มันเป็นงานที่เขาถนัดและสามารถทำได้ดีในช่วงนี้ เพราะเป็นสิ่งที่เขาอาสาทำให้กับเธอทุกวัน ตั้งแต่มันตามมานอนที่โรงพยาบาล หน้าหายซีดเมื่อไหร่คนที่จะดีใจมากกว่าใครก็คือพี่นี่แหละ ตูนเอ่ยยิ้มยิ้มขณะที่เช็ดหน้าให้หญิงสาว ขอบคุณค่ะ มันตาบอกขอบคุณเขาเหมือนเช่นทุกครั้ง หลังจากเขาเอาผ้าตากไว้ที่ราวหลังเช็ดหน้าให้เธอเสร็จ ตาหวานเดินเองได้ค่ะ หญิงสาวรีบปฏิเสธความช่วยเหลือจากเขาเมื่อร่างสูงใหญ่คงก้มเตรียมช้อนตัวเธอขึ้นอุ้ม ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ มันตาอ้อมแอมบอกกับเขาต่อ เพราะเขาไม่ได้ดึงตัวขึ้นยืนตรงหลังคำปฏิเสธของเธอ ตอนนี้เขายืนขวางทางออกอยู่แน่นอนว่าถ้าเขาไม่ขยับเปิดทางให้ เธอก็ไม่สามารถออกไปจากห้องน้ำได้ ต่อให้ท้องเก้าเดือนพี่ก็อุ้มไหวไม่ต้องกลัวพี่หลังเดี้ยงด้วยตอนนี้ตาหวานตัวเบายังกระนุ่น ตูนยืนยันความตั้งใจแล้วอุ้มหญิงสาวออกมาจากห้องน้ำหลังจากนั้น นึกว่าคุณตุลจะไม่มาแล้วค่ะ เธอไม่ควรพูดเรื่องนี้กับเขา แต่พอเขาวางเธอลงบนเตียง ก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจผลักคำพูดนั้นออกมาจากปากเธอ ไปธุระกับคุณย่าน่ะ ตอนนี้มันตากำลังอุ้มท้องเหลนที่ท่านอยากได้ เขาก็ไม่คิดว่าท่านจะยังอยากให้เขาแต่งงาน วันนี้เขาถูกท่านมัดมือชกพาไปรับประทานอาหารกับครอบครัวของคนรู้จัก ซึ่งลูกสาวเพิ่งสำเร็จการศึกษา เดินทางกลับมาจากต่างประเทศไม่นาน ดอกเตอร์พราวลุง คือชื่อผู้หญิงคนใหม่ที่คุณย่าหมายตาไว้ให้เขา แถมยังถือวิสาสะรับเธอมาเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัย โดยไม่ปรึกษาเขาสักคำ เทอมหน้าอาจารย์เทพชัยที่สอนวิชาภาษาอังกฤษจะไม่สอนต่อแล้ว ก็ให้หนูแพมไปสอนแทนเลย หลายครั้งที่เขานึกเบื่อกับวังวนชีวิตแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้จะจบปัญหาตรงไหน เพราะคนที่นำปัญหามาให้ คือย่าผู้เลี้ยงดูมา และหลายครั้งที่นึกอยากหนีไปให้ไกลแสนไกล อยากทำตัวเป็นคนไร้ความรับผิดชอบ ทำตัวเหลวแหลกเกเร ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องสนใจใคร แต่นั้นก็ห่างไกลจากตัวเขาเกินไป สุดท้ายจึงได้แค่คิด และปล่อยให้มันเลือนหายไปจากหัว หิวไหม นมอุ่นๆสักแก้วก่อนนอนไหม เดี๋ยวพี่อุ่นให้ ได้ยินคำว่านม มันตาก็เผลอทำปากจู ส่ายหน้าไปมา ตุนหัวเราะเบาๆแล้วก็อดล้อไม่ได้ นมนะ ไม่ใช่ยาเบื่อ เขารู้ว่ามันตาไม่ชอบดื่มนม แต่ว่าเขาก็ไม่ย่อท้อ พยายามหาทางหลอกล่อให้เธอดื่มวันละนิดวันละหน่อย ใช่ค่ะ ใช่ยาเบื่อเหรอ มันตายิ้มอ่อน ส่ายหน้าช้าๆ เธอทราบดีว่าเขาล้อ เห็นเขายิ้ม ได้ยินเสียงเขาหัวเราะ เธอก็ค่อยคลายใจ แม้ว่ารอยยิ้มนั้นจะไปไม่ถึงดวงตาของเขาก็ตาม เขามีเรื่องอะไรกังวลหรือเปล่า หญิงสาวตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความเป็นห่วงอีกคน สัญญาว่าถ้าไม่แพ้ท้องแล้วจะพยายามกินให้เยอะค่ะ นี่คงเป็นเรื่องเดียวที่เธอจะทำให้เขาได้ เพื่อให้เขาสบายใจ ดีแล้ว ตุลยื่นมือออกไปลูบผมนุ่มสลวย นอนเถอะ เพื่อตื่นมาตอนเช้าจะกินอะไรได้บ้าง หรือเขาจะเป็นห่วงลูก เพราะเธอกินอาหารได้น้อยมาก มันตายังพยายามค้นหาสาเหตุ เธอกำลังทำให้เขาเป็นทุกข์เพราะเป็นห่วงหรือเปล่า เห็นสีหน้าเหนื่อยๆดูเหนื่อยล้ากว่าทุกวัน มันตาก็เกิดความกังวลขึ้นมาอีกครั้ง ตาหวานเป็นแม่ที่แย่มากไหมคะ ตุลมองหน้าคนนั่งอยู่บนเตียง แววตาของเธอบอกถึงความผิดหวังในตัวเอง หรือกำลังโทษตัวเองอยู่ บางทีอาจเป็นเพราะแบบนี้ หญิงสาวเอ่ยขึ้นเสียงเบา แล้วก็ปล่อยคำพูดขาดหายไปดื้อๆ เพราะเธอไม่พยายาม ไม่อดทนอย่างที่คนได้ชื่อว่าเป็นแม่ควรจะทำเพื่อลูก หรืออีกที ลูกอาจจะรับรู้ได้ว่าพวกเขาไม่ได้เกิดมาจากความรักเหมือนเด็กคนอื่นๆ แม้ว่าเธอจะรักพ่อของลูกสุดหัวใจก็ตาม ไม่มีอะไรค่ะ มันตาตัดบทเสียงเบา ก่อนจะล้มตัวลงนอน ตุลมองคนนอนหลับตาพริ้มอยู่อึดใจ ก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เขารู้ว่าเธอไม่หลับหรอก เพราะช่วงนี้เธอนอนหลับยากมาก ไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ได้กล่อมเธอนอนทุกวัน มันตากำลังโทษตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัย ตุลหันหลังให้เตียงคนไข้ เดินไปยังกองข้าวของที่หอบหิ้วมาด้วย เก็บทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย ถึงได้เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เพื่อหยิบชุดนอนออกมาเปลี่ยน จากนั้นถึงปิดไฟเพดานบางดวง และเดินกลับไปที่เตียง ตุลยื่นมือออกไปลูบผมคนนอนอยู่บนเตียง สายตาอ่อนโยนทอดมองใบหน้าอ่อนเยาว์ของหญิงสาวที่เห็นหน้าค่าตากันมาตั้งแต่เด็ก เขาเคยคิดมาตลอดว่ามันตาก็เป็นเหมือนน้องสาว แม้ต่างสายเลือด แต่เขาก็รักและเอ็นดูเด็กหญิงตัวน้อยในวันวานเหมือนเป็นน้องน้อยเสมอ แต่วันนี้เขาชักไม่แน่ใจแล้วว่าความรู้สึกที่มีต่อเธอ มันยังคงบริสุทธิ์เหมือนในวันวานหรือเปล่า ตุลโน้มตัวลงต่ำ จุมพิษหน้าผากเนียนด้วยสัมผัสอ่อนโยน ตาหวานเป็นแม่ที่วิเศษที่สุดแล้ว จุมพิษอ่อนโยนกับน้ำเสียงอบอุ่น และฝ่ามือที่กำลังลูบเบาๆอยู่บนหัว ทำให้มันตาลืมตาขึ้นมาท่ามกลางแสงสลัวของแสงจากหลอดไฟภายในห้องอีกครั้ง ดวงตาสองคู่สบประสาน ความเงียบปกคลุมห้องกว้าง นานเกินห้าวินาที ก่อนที่ตุลจะเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้น ช่วงนี้เราต่างก็อยู่ในช่วงปรับตัวกันทั้งคู่ แต่พี่ก็เชื่อว่าเราจะทำได้ ทำหน้าที่ในฐานะพ่อกับแม่ของลูกแฝดที่กำลังจะลืมตามาดูโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันตาอาจจะรับบทหนักกว่าเขา เพราะเธอเป็นคนอุ้มท้อง แต่เขาก็ได้สัญญากับตัวเองเอาไว้แล้วว่าจะดูแลเธอกับลูกให้ดีที่สุดเช่นกัน โอเคไหม มันตามองนิ้วก้อยที่เขายื่นมาให้ เธอไม่คิดว่าเขาจะมีอารมณ์แบบนี้ หญิงสาวระบายยิ้มอ่อนบาง ก่อนจะยกมือขึ้น ส่งนิ้วก้อยไปเกี่ยวกับนิ้วก้อยของเขา ความเชื่อมั่นของเขา กำลังใจจากเขา คือคำตอบของเธอ เช้าวันนี้เธอยังมีอาการแพ้ท้องเหมือนทุกวันที่ผ่านๆมา แต่ก็พอจะกินอะไรได้บ้าง แม้เพียงไม่กี่คำ แต่ก็ทำให้พ่อของแฝดที่อยู่ในท้องเธอ เดินออกจากห้องไปทำงานพร้อมกับรอยยิ้มพึงพอใจ ที่เธอไม่ได้เห็นมาหลายวัน เธอเองก็พอใจกับความพยายามของตัวเองเช่นกัน เพื่อลูก เพื่อเขา ในเมื่อเขาเชื่อมั่น เธอก็ต้องเชื่อในตัวเอง มันตาบอกกับตัวเอง ก่อนจะหยิบหนังสือที่พ่อของลูกหอบหิ้วมาฝากตั้งแต่ช่วงแรกที่เธอมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล มาถือไว้ในมือ ถ้ามื้อเที่ยงและเย็น เธอกินอาหารได้เหมือนตอนเช้า เธอจะขอเขากลับไปอยู่บ้าน เพราะถึงที่นี่จะทำให้เธอได้อยู่กับเขาอย่างที่ใจเรียกร้องปรารถนา แต่เธอก็อดเป็นห่วงเงินในกระเป๋าตังค์เขาไม่ได้ และไม่กล้าคิดด้วยว่าเกือบสัปดาห์ที่เธอมานอนอยู่ที่นี่ เขาต้องจ่ายไปเท่าไหร่แล้ว แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้เดือดร้อน หรือมีปัญหาในเรื่องเงินก็ตาม แต่ลูกตั้งสองคน เขาต้องใช้เงินอีกเยอะ ให้เขาเก็บเงินไว้ให้ลูกดีกว่า คิดถึงสองชีวิตน้อยๆที่จะออกมาให้เห็นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า รอยยิ้มแววตาก็อ่อนโยนโดยธรรมชาติ มันตาวางหนังสือไว้บนท้อง ยื่นมืออีกข้างออกไปลูบหน้าท้องป่องนูนนิดๆเพราะสองชีวิตซุกตัวอยู่ข้างใน แม่กับพ่อรักลูกทั้งสองคนนะคะ แม่สัญญาว่าจะเป็นแม่ที่ดีของหนูนะ จะทำทุกอย่างเพื่อให้หนูสมบูรณ์แข็งแรงแต่หนูก็ต้องสัญญา คำพูดของมันตาถูกหยุดเอาไว้ด้วยเสียงผลักประตูเปิดและเสียงคนเดินในเวลาต่อมา คุณท่าน เสียงเรียกแทบไม่ได้ดังออกมาภายนอกแต่การปรากฏตัวของผู้สูงวัยก็ทำให้ตกใจและแปลกใจไม่น้อยเพราะหลังจากตามหลานชายมาที่โรงพยาบาลในวันแรก หม่อมหลวงบุษปวันไม่เคยมาที่โรงพยาบาลอีกเลย มันตายกมือไหว้หม่อมหลวงบุษปวันซึ่งมีแก้มเดินตามหลังมาติดๆแก้มไปเก็บของ ได้ยินคำสั่งจากน้ำเสียงเฉียบขาดไร้คำทักทายมันตาก็ยิ่งแปลกใจ คุณท่านจะให้พี่ตาหวานกลับบ้านวันนี้ เสียงกระซิบเร็วๆของแก้มหลังจากเด็กสาววิ่งเข้ามาประชิดเตียงก่อนจะพาไปทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็วทำให้มันตานึกรู้ได้ไม่ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้น กินอยู่นอนสบายอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้วน่าจะแข็งแรงพอจะกลับไปทำงานได้แล้วนะ มันตาไม่ได้พูดอะไรนอกจากตอบรับเสียงเบาแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่สนใจถามไถ่ถึงอาการเลยสักคำก็ตาม เธอไม่ทราบว่าเขารู้ว่าย่าของเขาจะมาที่โรงพยาบาลเพื่อพาเธอกลับบ้านหรือเปล่าแต่เธอก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าถ้าวันนี้อาการดีขึ้นก็จะขอเขากลับบ้าน ถ้าคิดจะเอาลูกมาดึงตูนไว้กับเธอก็เลิกคิดซะเพราะฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเป็นอันขาด คำพูดนั้นไม่เพียงทำให้มันตาชะงักการเคลื่อนไหว แต่แก้มที่กำลังเอาเสื้อผ้าออกจากตู้ก็หยุดมือที่กำลังทำงานไว้ชั่วคราวเพราะเป็นห่วงคนบนเตียง หวังว่าเธอจะไม่ลืมว่าเธอเป็นแค่คนอุ้มท้องไม่ใช่เมียของตูนต่อให้เธอจะล่อเขามานอนเฝ้าที่โรงพยาบาลได้เกือบทั้งอาทิตย์ก็ตาม ย่าเขารู้ เธอเคยนึกสงสัยเหมือนกันว่าย่าของเขาทราบหรือเปล่าว่าเขามานอนเฝ้าเธอเพราะท่านเงียบมากแต่เธอก็ไม่กล้าถามเขาออกไปตรงๆตาหวานทราบค่ะ ดี หลังจากนี้อยู่ให้ห่างตูนเข้าไว้เพราะอีกไม่นานเขาก็จะแต่งงานแล้ว แต่งงานเหรอ เขาจะแต่งงานกับใคร แล้วลูกสองคนในท้องของเธอล่ะ